สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภังกร บุญพิเศษศิริกุล เป็นประธานบริหารบริษัทเพชรน้ำหนึ่งวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด บริษัทได้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2561 และได้รับการรับรองเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2563 บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับภาคสินค้าและบริการ โดยที่บริษัทได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนนำมาจำหน่ายในบริษัท และยังได้มีการสั่งผลิตสินค้าจากโรงงานที่ได้มาตรฐานในแบรนด์ PSE เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไป บริษัททำโครงการร้านค้าเพื่อสังคมขึ้นมา เพื่อให้เกิดการต่อยอดกิจการ เพื่อให้เกิด รายได้ส่วนรวมนะทั้งบริษัทและลูกค้านะก็จะมีรายได้ร่วมด้วยจากโครงสร้างธุรกิจที่เราทำไว้ และเรายังมีแพลตฟอร์มนะคะที่จะ ทำให้ธุรกิจนะคะทันสมัยนะคะด้วยการที่เราทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อให้ ลูกค้าได้สามารถเข้าไปซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มของเรานะคะ อันนี้ก็เป็น รูปแบบหนึ่งที่เราทำธุรกิจ และเรายังมีนะคะทำธุรกิจในหน้าร้าน เรายังมีหน้าร้านให้ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วเรายังมีโครงการต่อยอดกิจการด้วยการนำกำไรไม่น้อยกว่า 70% กลับมาสร้างงานสร้างอาชีพ โดยบริษัทมีโครงการสร้าง ทำผลิตภัณฑ์เรื่องกระเป๋าผ้ารักโลกนะที่จะให้กลุ่มคนเปราะบางเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตสินค้าให้กับทางบริษัท และเราจะทำตลาดในเรื่องของกระเป๋าผ้ารักโลกนะทั้งภายในและต่างประเทศในแบรนด์ของบริษัทนะเพื่อให้เกิดการต่อยอดกิจการให้ ชาวบ้านนะคะได้มีอาชีพทำนะเป็นหลักเป็นแหล่งและเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะโดยที่ คนกลุ่มคนเปราะบางเหล่านี้ไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะสามารถที่จะมารับงานที่บริษัทและเอาไปทำที่บ้านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือภาคสังคมมาจากกลุ่มคนเปราะบางนี้ด้วยนะคะและบริษัทยังมีหน้าร้านนะคะที่จะให้ลูกค้าเข้ามาจับจ่ายใช้สอย และเรายังมีการเปิดขายหุ้นให้กับสมาชิกนะคะให้กับบุคคลทั่วไปให้มาถือหุ้นของบริษัท เพื่อที่จะมีการปันผลให้กับผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า 30% นะตามนโยบายของบริษัทนะคะของวิสาหกิจเพื่อสังคมด้วยนะคะที่เราขึ้นทะเบียนกับสวส.นะคะอันนี้ก็เป็นการต่อยอดกิจการเพื่อให้เกิดความมั่นคงในธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนอย่างมั่นคงด้วยนะก็อันนี้ก็จะเป็นแนวนโยบายที่เราทำไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมสูงสุดค่ะขอบคุณมากค่ะ